Touch my heart, touch my love. Come and see SHB together.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับพวกเรา SXD Channel ค่ะวันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
SSB Channel ค่ะ
sister
วันนี้นะคะพวกเราก็จะมาเตรียมกิจกรรมส่งเสริมกระแสเรียกที่ชื่อว่าหัวข้อ Touch My Heart ค่ะ
Touch my heart
เดี๋ย ว
Touch my heart นี่มีความหมายไงคะ sister ในฐานะ sister เป็นคนแต่งเพลงนี้นะคะ
ค่ะ Touch My Heart นะคะก็แปลว่าสัมผัสกับหัวใจ ซึ่งหัวใจของใครนั้นไม่ใช่ใครอื่นค่ะ คือพระหฤทัยที่เราจะพามาเชิญชมกันณตอนนี้นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะพามาเชิญชมกับน้องๆที่กำลังเตรียม
ซ้อมใช่ไหมคะซ้อมกิจกรรม
ซ้อมเพลงค่ะ
โอเคค่ะ
และผู้มีบทบาทส่วนร่วมในกิจกรรมของเราด้วยค่ะ
ไปเลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กๆทำอะไรอยู่คะ
ทำอะไรกันอยู่คะ
อยู่ค่ะ
ไม่ทราบว่าซ้อมเพลงอะไรกันอยู่ล่ะคะ
เข้ามารู้จัก
ซ้อมเพลงค่ะโอเค อ๋อ เป็นเพลงที่สำหรับใช้ในกิจกรรมค่ายของเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อยากขอสัมภาษณ์น้องๆหน่อยนะคะ ว่าน้องๆแต่ละคนมีบทบาทอย่างไรบ้างกับกิจกรรมนี้กับเพลงของเรา คนแรกเลยคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อแอสปิรันพลอยจันทร์นะคะ หนูมีหน้าที่เป็นมือกลองค่ะ หนูรู้สึกท้าทายค่ะที่ได้เล่นในบทเพลงนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อศิรารามิกนันท์ค่ะ มีหน้าที่คิดท่าแล้วก็เต้นประกอบเพลงค่ะ
ค่ะนี่ก็ขั้น aspirant รุ่นใหญ่นะคะต่อไปเป็นพี่โนวิทค่ะ
ค่ะท่านอาจารย์รุ่นใหญ่
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่โนวิทพรทิพาสมบัตินะคะ ทำหน้าที่คิดท่าประกอบเพลงและเต้นประกอบเพลงค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแอสปิลานาพิชยาค่ะ หนูเป็นนักร้องนำค่ะ หนูรู้สึก ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ท้าทายกับ สิ่งที่ตัวเองยังไม่เคยทำนี้ค่ะ
งั้นเราไปติดตามกันได้เลยค่ะสำหรับการถ่ายทำ MV ครั้งนี้
ไปกันเลยค่ะ
มามามาฉันเราเข้ามา เข้ามาดูสัมผัสดาวพระหฤทัยดวงใจแห่งดาวสุภาพถ่อมตน พร้อมยอมเพเพื่อรักและรับใช้ Touch my heart, touch my love. Come and see SHB together. Touch my heart, touch my love. Come and see Sacred Heart of Jesus.
มามาเร็วเข้ามารู้จักเราภาคินีพระหฤทัยอุทิศชีวิตตามแบบอย่างพระองค์ เพื่อความรอดพ้นของปวงชนทุกคน
Touch my heart, touch my love. Come and see SHB together. Touch my heart, touch my love. Come and see Sacred Heart of Jesus. มามามาฉันเราเข้ามา เข้ามาดูสัมผัสดาวพระหฤทัยดวงใจแห่งรักสุภาพถ่อมตน พร้อมยอมพลีเพื่อรักและรับใช้ Touch my heart, touch my love. Come and see SHB together. Touch my heart, touch my love. Come and see Sacred Heart of Jesus.
มามาเร็วเข้ามารู้จักเราภาคินีพระหฤทัยอุทิศชีวิตตามแบบอย่างพระองค์เพื่อความรอดพ้นของปวงชนทุกคน
Touch my heart, touch my love. Come and see SHB together. Touch my heart, touch my love. Come and see Sacred Heart of Jesus. Touch my heart, touch my love. Come and see SHB together. Touch my heart, touch my love. Come and see Sacred Heart of Jesus.
Touch My Heart เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ได้ชม MV เพลง
Touch My Heart ค่ะ
หวังว่าน้องๆและทุกท่านที่ได้ชม MV เพลงนี้คงชื่นชอบกันนะคะ
และสำหรับน้องๆนะคะที่สนใจนะคะ อยากมีส่วนร่วมในกิจกรรมของเรา หรือว่าอยากจะติดตามกับพวกเรานะคะ สามารถติดตามได้ในช่องทางไหนบ้างคะ
ทาง Facebook ของคณะค่ะ แล้วก็เพจ Youth SHB แล้วก็ทางช่องทาง LINE แล้วก็ QR Code ต่างๆ ที่เราได้ปล่อยออกไปนะคะ แล้วก็สำหรับน้องๆเยาวชนนะคะที่สนใจอยากจะสัมผัสแล้วก็เข้าร่วมกับกิจกรรมของเรา สามารถติดต่อผ่านทางอธิการตามวัดต่างๆ หรือว่าซิสเตอร์ที่น้องๆรู้จักก็ได้นะคะ และตอนนี้ที่สำคัญคืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเรานะคะ
ไล ค์กดแชร์กด Subscribe
แล้วก็กระดิ่งกิ้
กระดิ่งด้วยค่ะ
งๆด้วยค่ะ
Touch my heart, touch my love. Come and see SHB together.
Touch my heart, touch my love. Come and see Sacred Heart of Jesus. Touch my heart, touch my love. Come and see SHB together. Touch my heart, touch my love. Come and see Sacred Heart of Jesus. Touch my heart, touch my love. Come and see SHB together. Touch my heart, touch my love. Come and see Sacred Heart of Jesus.